ขออนุญาตถอนศาลพระภูมิตายาย ณ บ้านเลขที่ 101/6 ซอย 3 หมู่บ้านปรารถนาพาวิลเลียน บางคูเวียง บางกรวย จังหวัดนนทบุรี เพื่อขออนุญาตปรับปรุงสถานที่ แล้วก็จะตั้งให้พระองค์ท่านใหม่ ในวันพฤหัสที่ 15 พฤษภาคม พศ 2568 ก็ขอยามบารมี
ทุกอย่างเลย
พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายพระแม่ธรณี ถ้ารับรู้และได้โปรดเมตตาอนุญาตตามความประสงค์ของเจ้าของบ้านด้วยเทอญ
เออ
นั่นแหละ
เอาละครับทางนี้
แตะยกหน่อยนี่ผลไม้ก่อน
เออ
มีคนอยากกิน
เอามา
อ๋อได้ครับ
สามรอบ
สามรอบฮะ อยากไปได้นะ
ดูผม
ต้องหนักแน่นนะ
เนี่ยหนักแน่นอย่างเงี้ยดี แต่ผมเยอะๆเนี่ยมันไม่กลัว หมดไปหลายอันแล้วเนี่ยไอ้ที่ผมน้ำมนต์เนี่ย เปลือง มีอันที่เท่าไหร่นะ
ยาคา
ซื้อ
อยากขา
ยาคา เดี๋ยวนี้เขาทำขาย ส่วนมากพระชอบให้